Good morning ค่ะ เช้าแรกที่นอร์เวย์นะคะ ท้องฟ้าสีชมพูสวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่คือของที่อองเอามาจากไทยนะคะทุกคน ของกินขนมนะคะที่แม่เตรียมไว้ให้ ก็ จะประมาณนี้นะคะ แน่นๆจุกๆไปเลย กระเป๋า2ใบนะคะ จ่ายค่าน้ำหนักไปเท่าไหร่ ทุกคนคงรู้อยู่ค่ะทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง วันนี้นะคะก็เป็นเช้าแรกของอองนะคะ ที่นอร์เวย์วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยที่อองตื่นขึ้นมา แล้วก็อยู่ที่นอร์เวย์นะคะ ตัดภาพมาตอนนี้นะคะ ที่นอร์เวย์นะคะ ก็หิมะเยอะมากๆเลยทุกคน แล้วดูชุดที่อองใส่ มันหนาวมากนะคะ มันไม่เหมือนตอนที่อยู่เมืองไทย คือเมืองไทยอ่ะใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น แต่มานี่ก็คือแบบจัดเต็มจัดหนักจัดแน่นมาก <laughs> อยู่นอร์เวย์แล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นนอร์เวย์วันแรกนะคะ ที่อองจะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปทำกิจกรรมนะคะ เมื่อวานอองกลับมานะคะ อองก็ตรวจโควิดแล้วนะคะ ผลตรวจออกมาก็คือเป็นลบนะคะทุกคน ไม่มีโควิดค่ะ ออกไปข้างนอกได้ วันนี้นะคะเราจะไปเล่นอาคาแบลตกันนะคะ หนาวมากเลยทุกคน จมูกของอองนะคะ ตอนนี้แดงไปหมดแล้ว แล้วก็ ปาก แข็งมากๆเลย หนาวสุดๆไปเลยวันแรกที่นอร์เวย์นะคะ อยู่เมืองไทยใส่บิกินี่มาอยู่นอร์เวย์ใส่เสื้อผ้า 4-5 ชั้นก็ยังไม่อุ่นทุกคนเอ้ย นี่นะคะวันแรกหิมะเยอะมากเลย อองก็จะมาเล่นอาคาแบทนะคะกับอามิโก้ นี่นะคะคืออาคาแบท นี่คืออามิโก้ โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะอองก็ โดดไปแล้วนะคะ แต่คุณสามีลืมกดถ่ายนะคะ อองก็จะมาโดดให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งค่ะ
Du må hoppe så langt fram du kan, bare. Sånn som jeg stupet. Nei, du skal ikke lande med føtter, du skal lande med kroppen først.
โอเคนะคะทุกคน เสียวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หนึ่ง สอง หนึ่งสอง <laughs> Det går ikke. Hvis jeg er redd, det går sånn. โอเค พอแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วเปียกไปหมดแล้วเนี่ย กางเกงอันนี้มันไม่ใช่แบบกันน้ำนะ เยอะเยอะเยอะ ปีนี้หิมะเยอะมากๆเลยทุกคน ให้ดูความเยอะของหิมะบ้านคุณพ่อนะ ถ้าใครที่ติดตามอองจะรู้ว่าทุกปีอองมาเล่นบ้านคุณพ่อสามีหิมะไม่เยอะขนาดนี้ปีนี้หิมะเยอะมากดูนะคะ อันนี้คือทางเข้าบ้านนั่นนะ เยอะมาก อองกลับมาถึงที่นอร์เวย์นะคะ คุณสามีนะคะ ก็ซื้อ robot ที่ทำความสะอาดบ้านใหม่นะคะ หลังจากที่อองไปอยู่เมืองไทย2 เดือนนะคะ กลับมาบ้านคุณสามีก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ <laughs> เมียไม่อยู่นางก็เลยซื้อ robot นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า robot ทำงานยังไง
กำลังเริ่มทำความสะอาด
พูดภาษาไทยด้วยนะคะทุกคน สามีบอกว่าใช้งานดีมากเลยนะคะ คือแบบช่วยได้เยอะเลยค่ะ เจ๋งมากเลย เราสามารถตั้งได้นะคะ ว่าเราจะเอาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือว่า ภาษานอร์เวย์ แต่สามีอองนะคะ ตั้งเป็นภาษาไทย แล้วรู้ไหมคะ เจ้า robot ตัวนี้ชื่ออะไร ชื่ออองนะคะ
ตัวนี้นะคะทุกคนไม่ใช่แค่ดูดฝุ่นอย่างเดียวนะคะ สามารถทำความสะอาดแล้วก็ถูพื้นได้ด้วยนะคะคือเจ๋งมากๆดูเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเขาจะข้ามไปได้ไหมเฮ้ยทุกคนดูดิน้องเก่งมากน้องไปได้ตรงนี้น้องก็ดูนะคะแล้วคือแบบเรามีแอปนะคะในแอปของเราอ่ะก็คือเราจะสามารถดูได้ว่าน้องเขาทำความสะอาดตรงไหนแล้วอะไรเงี้ยไม่เหมือน robot เครื่องตัดหญ้าของเรานะคะ robot ที่เครื่องตัดหญ้าของเราอ่ะก็คือแบบจะตัดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะย้อนกลับไปกลับมาแต่เนี้ยคือเขาทำงานเป็นคือเขาทำงานดีอ่ะทุกคนจะพูดยังไงอ่ะเขาจะรู้ว่าตรงไหนที่เขากวาดไปแล้วถูไปแล้วแล้วเขาจะไม่กลับไปอีกนะคะเขาจะไปที่ใหม่นะคะก็คือจะถูไปที่ใหม่เรื่อยๆคือมันดีดีมากทุกคน
หลังจากที่เมียไม่อยู่นะคะ กลับมาวันแรกก็มาเจอสิ่งนี้ ดีใจมาก ฉันจะไม่ต้องทำความสะอาดบ้านแล้ว พูดอย่างกับตัวเองทำความสะอาดบ้าน
ฝุ่นแล้วนางยังถูพื้นได้ด้วยนะทุกคนแล้วถูพื้นสะอาดด้วยทำงานโดยระบบอัตโนมัตินะคะเขาจะรู้เลยว่าตรงไหนที่เขาเดินไปแล้วแล้วเขาก็จะไม่เดินไปซ้ำนะคะเขาจะเดินไปที่ใหม่แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะถูไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้เข้าไปอยู่ข้างล่างโซฟาแล้วถูทำความสะอาดข้างล่าง นี่เจ๋งมากๆเลยทุกคน นี่ เจ๋งสุดๆไปเลย
ตรวจพบโซนห้ามเข้าหรือ เทปกั้นเขต ย้ายตัวเครื่องออกแล้วรีสตาร์ท
กลับมาถึงวันแรกนะคะ เราก็ต้องเคลียร์ของที่เราเอามาจากเมืองไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ แกงใต้นะคะ ก็ นี่อองก็จะเอามาใส่ถุงเล็กๆแบบนี้นะคะ ใส่ช้อน2ช้อนนะคะ เตรียมพร้อมแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ เวลาเราจะใช้เราจะผัดเราค่อยเอาออกมานะคะ นี่ก็จะเป็นพริกแกงเหมือนกันค่ะ พริกน้ำเงี้ยวนะคะ อันนี้อองก็จะแบ่งไว้เป็นชุดเป็นชุดนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้แช่แข็งสำหรับการทำอาหารนะคะ อยู่ต่างประเทศ ใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ จะเข้าใจว่า
ต้องทำแบบนี้นะคะต้องถนอมอาหารแบบนี้นะคะอาหารไทยพริกแกงที่เราซื้อมาจากเมืองไทยคืออร่อยที่สุดบอกเลยทุกคนเพราะพริกแกงที่เราซื้อมาซื้อที่นี่นะคะคือไม่อร่อยจะเป็นรสชาติแบบทำให้ฝรั่งมันจะไม่ค่อยแบบมันไม่เข้มข้นอะมันไม่เหมือนเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเราซื้อมาจากไทยนะทุกคนคือเครื่องพริกแกงก็จะแบบเผ็ดร้อนคือได้ใจของเราจริงอันนี้ก็พริกแกงน้ำเงี้ยวนะคะอันนี้แบบสุดๆไปเลยที่สุดของที่สุดนะคะต้องขอบคุณแม่นะคะที่เตรียมให้เราขนาดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพริกแกงอาหารทุกอย่างคือ
ถ้าขาดแม่ก็คือเราไม่มีของกินอะไรดีๆแบบนี้นะคะ แม่คือที่สุดแล้ว แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
อองไม่เน้นสวยนะคะเน้นใช้งานสะดวกถุงนึงอองก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะคะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าถุงแบบที่นี่ไม่มีนะคะเราต้องเอามาจากไทยอองก็จะแบ่งเหมือนเวลาอองจะทำกับข้าวนะคะแช่ช่องฟรีซอองก็จะตัดตรงนี้เลยแล้วก็บีบใส่เลยนะคะเป็นก้อนๆแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงน้ำเงี้ยวนะคะพริกแกงน้ำเงี้ยวอองเน้นใส่เยอะนะเพราะอองทำทีหม้อใหญ่นะคะแล้วพริกแกงเวลาเราผัดอย่างเงี้ยใช้ไม่เยอะก็เลยจะทำเป็นอันเล็กๆประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะ
หลังจากที่เราเคลียร์ของกินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเคลียร์ของที่อยู่ในห้องเรา
นี่คือเสื้อผ้านะคะบางส่วนที่เอามาจากเมืองไทยซื้อมาจากเมืองไทยแล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์เข้าที่นะคะคือดูสภาพห้องรกมากโอเคทุกคนลองขอไปเคลียร์ของก่อนนะจ๊ะ
ทุกคนตอนนี้ก็จัดของได้ประมาณ 80% แล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าที่มาก ก็ยังไม่ได้เลือกสีว่าตรงไหนควรจะอยู่อะไรยังไงชั้นไหนนะคะ ก็จัดพับใส่ไปก่อน เพราะว่าวันนี้ไม่ว่างแล้ว ไม่ไหวแล้วหิวข้าวมากต้องไปกินข้าวนะคะ พรุ่งนี้ต้องเตรียมพร้อมที่จะไปทำงานวันแรกแล้วนะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยววันไหนที่เราว่างเราค่อยมานั่งเรียงสีกันอีกทีนะคะ มาค่ะทุกคนมากินขนมจีนกันนะคะ Hei, hei.